สวัสดีค่ะ 大家好 สวัสดีนักเรียนชั้นป.1 นะคะ วันนี้พบกับเหล่าชื่อ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขออภัยไว้ก่อน เพราะว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราชื่ออัดตอนกลางคืนนะคะ เพราะฉะนั้นแสงหรือว่าเสียงอาจจะผิดเพี้ยนนะคะ อาจจะมีเสียงก้องหรือว่าเสียงอื่นแทรกซ้อนเข้ามานะคะ เพราะว่าเราชื่อเปลี่ยนที่อัดคลิปแล้วก็เปลี่ยนเวลาอัดนะคะโอเค ก่อนอื่นนะคะ ให้เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดภาษาจีนขึ้นมาค่ะ ในเล่มที่เป็นแบบฝึกหัดนะคะ เล่มแบบฝึกหัดก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเขียนด้านมุมบนว่าแบบฝึกหัดใช่ไหมคะหยิบขึ้นมาเลยค่ะภาษาจีนของเรานะคะ เปิดมาวันแรกเลยคือวันจันทร์ก็คือวันนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็คือจะเริ่มเรียนที่โรงเรียนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวิชาภาษาจีนของเราก็จะเจอกันทุกวันจันทร์นะคะ เราชื่อก็จะส่งคลิปวิดีโอแบบนี้มาให้เด็กๆนะคะ แล้วก็ถ้าครั้งไหนที่ไม่มีเป็นวิดีโอหรือว่าอาจจะมีเป็นงานอย่างอื่นมาให้ก็เดี๋ยวเราชื่อก็จะบอกนะคะวันนี้เราเรียนในแบบฝึกหัดกันก่อน ถามว่าทำไมวันนี้เราเรียนในแบบฝึกหัด เนื่องจากว่าเมื่อตอนที่เราเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ เรายังค้างแบบฝึกหัดกันอยู่ใช่ไหม เราชื่อสอนแล้วแต่ว่าในส่วนของแบบฝึกหัดนะคะ ก็คือบางคนทำบ้างไม่ได้ทำบ้าง แล้วก็มีบทอื่นๆที่เรายังไม่ได้ทำด้วย เพราะฉะนั้นเราชื่อวันนี้นะคะ ก็เลยจะให้เด็กๆเนี่ยทำทั้งหมดไม่จำไม่ได้ว่ากี่หน้านะคะ แต่ว่าจะเป็นประมาณ6หน้าด้วยกัน 6หน้านี้ไม่ใช่ว่าเขียนจนมือหงิกนะคะ ไม่ใช่นะ จะเป็นแบบเกี่ยวกับแบบวงกลมโยงเส้นอะไรแบบนี้นะคะโอเค เพราะฉะนั้นเตรียมตัวเปิดแบบฝึกหัดนะคะ ไปหน้าที่15ค่ะเล่มแบบฝึกหัดนะคะ ย้ำนะคะ เล่มแบบฝึกหัด หน้าที่15ของเรานะคะบทที่4ถึงบทที่5หน้าที่15ค่ะ เปิดเลย หน้าที่15ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะป.1 ใช่ไหม หน้าที่15เดี๋ยวนะคะ เราชื่อเปิดอะไรอยู่ เราชื่อหาไฟล์แป๊บหนึ่งนะคะ แบบฝึกหัดป.1 ใช่ไหม รอสักครู่นะคะรอสักครู่แบบฝึกหัดภาษาจีนป.1 เยอะมากป.1 บท 4นี่ไง โอเค หน้าที่15ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะซูมให้ดู เราจะกดผิดแป๊บนึงค่ะ ซูมใกล้ๆนะคะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมเอ่ย เด็กๆเปิดตามเราชื่อเลยนะคะ ทีนี้มาดูที่หน้าที่15นะคะเด็กๆสังเกตดูมันจะมีรูปภาพใช่ไหมคะรูปภาพรูปภาพอันนี้คืออะไร ก็จะเป็นรูปภาพที่เอาไว้โยงกับอะไรคะพินอินใช่ไหมคะโยงกับพินอินด้านซ้ายมือนะคะ เด็กๆดูมีรูปภาพอะไรบ้าง รูปแรกนะคะรูปแรกเป็นรูปอะไรเอ่ยท่อนไม้ใช่ไหมคะ รูปที่สองเป็นรูป คุณแม่ รูปที่สามเนี่ยเป็นรูปอะไรยังจำได้ไหมในบทเรียนที่4ของเราสังเกตดีๆนะคะให้ดูของตัวเองเป็นหลักนะคะเพราะว่าบนจอนี้อาจจะไม่ชัดนะคะให้เปิดดูของตัวเองเป็นหลักนะ ก็จะเป็นรูปพระ รูปพระใช่ไหมคะต่อมาเป็นรูปเด็กทำไมคะกำลังทำอะไร คำหา ลูกบอลนะคะลูกบอลใช่ไหมเพราะว่าเด็กปิดตาใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะเป็นรูปอะไรคะม้า ม้านะคะรูปม้า แล้วก็รูปสุดท้ายรูปอะไรคะ รูปเป็นรูปข้าวสารนั่นเองนะคะข้าวสารที่เรายังไม่ได้หุงนะคะเด็กๆถ้าเราดูรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะก็ให้ฟังที่เราชื่อบอกว่า รูปนี้เป็นรูปอะไรรูปนั้นรูปอะไรนะคะเพราะว่าเราจะได้เข้าใจตรงกันเนาะตั้งใจเรียนนะคะไม่เล่นนะไม่คุย ทีนี้ หน้าที่15นี้ให้เด็กๆโยงเส้นค่ะโยงเส้นนะคะ มาดูที่ คำแรกนะคะคำแรกอ่านว่าอะไรคะโมใช่ไหมคะโม คำที่สองโฝ คำที่สามมาม่า คำที่สี่มี คำที่ห้ามู่และคำสุดท้ายคือหมา ทีนี้เรามาโยงเส้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เราชื่อจะพยายามให้มันอยู่หน้าเดียวกันนะ ทีนี้เอาปากกาโยงเส้นเราชื่อก่อน ปากกาโยงเส้นวันนี้เอาสี แดงแล้วกันนะคะโอเค คำแรกโม เราเคยเรียนกันแล้วโมแปลว่า คลำหาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นโมต้องโยงไปหาเด็กคนนี้นั่นเองที่กำลังทำไมคะที่กำลังคลำหาลูกบอลอยู่โยงเลยเด็กๆใช้ไม้บรรทัดกับดินสอนะคะใช้ไม้บรรทัดห้ามใช้มือโยงเด็ดขาดมันจะไม่สวยนะคะไม้บรรทัดกับดินสอหรือถ้าใครไม่มีไม้บรรทัดก็อนุญาตให้ใช้มือนะคะไม่ต้องไปยืมเพื่อนนะคะช่วงนี้งดยืมนะคะงดยืมงดคุยกับเพื่อนก่อนนะคะ ต่อมาโฝ เราชื่อบอกแล้วโฝโฝคืออะไร โฝก็คือพระนั่นเองเราก็โยงไปหาพระนะคะโยงเลย ต่อมาค่ะ มามา มามาคือใคร มามาก็คือคุณแม่นะคะคุณแม่โยงไปหาคุณแม่เลยค่ะมามา ต่อมาค่ะต่อมา มี มีคืออะไร มีก็คือ ข้าวสารนั่นเองโยงไปหาข้าวสาร ทันไหมคะ ต่อมาค่ะ มู่มู่แปลว่าอะไรคะเด็กๆมู่แปลว่าไม้ โยงไปหาไม้ ต่อมาค่ะมา มาคืออะไรมาก็คือม้า นั่นเอง โอเคหน้านี้เสร็จหรือยัง ใครยังไม่ให้เสร็จเราชื่อนับเวลา5วินาที1 2 3 4 5ถ้าส่วนใหญ่ยังทำไม่เสร็จให้คุณครูที่อยู่ในห้องนะคะสต็อปไว้ให้แล้วก็โยงไปตามเราชื่อเลยนะคะ โอเคเราชื่อขออนุญาตผ่านในส่วนนี้นะคะ ต่อมาค่ะหน้าต่อมา อันนี้ก็คือให้เด็กๆวงกลมนะคะเหมือนที่เราเคยวงเลย ในพินอินที่เราได้ยินนะคะเราได้ยินเสียงอะไรเราก็วงไปอันนั้นเลยวงแค่อันเดียวต่อหนึ่งข้อหนึ่งข้อหนึ่งวงนะคะ ต่อมาเปิดไปหน้า16นะอันนี้อยู่หน้าที่16นะคะเรามาวงไปพร้อมๆกันนะ เราชื่อพูดก่อนแล้วเดี๋ยวเราเฉลยตอนท้ายนะคะข้อ1อันแรกอ่านว่ามาอันที่สองโมอันที่สามมีอันที่สี่มูนะคะสิ่งที่เราชื่อจะพูดต่อไปนี้เด็กๆได้ยินแล้ววงกลมเลยนะ คำแรกมา มาวงไปเลย คำที่สอง คำที่สอง มู มู คำที่สาม เมอ คำที่สี่ โม คำที่ห้า มู มูนะคะมู คำที่หก โฟ คำที่เจ็ด ฟา คำที่แปด ฟู โอเคทั้ง8ข้อนะคะทวนอีกหนึ่งครั้งข้อ1มา ข้อ2มู ข้อ3เมอข้อ4โม ข้อ5มูข้อ6โฟ ข้อ7ฟาข้อ8ฟู โอเคผ่านไป ทีนี้มาเฉลยพร้อมกันเลยนะคะมาเฉลยพร้อมกันคำที่หนึ่งมาก็คืออันนี้นั่นเอง เด็กๆวงกลมตามเราชื่อเลยนะคะ คำที่สองข้อสองนะมู มูวงกลมเลย มู ข้อสาม เมอ เมอคืออันไหน เมออยู่นี่วงเลยค่ะ สี่ โม โม ห้ามู หก โฟ 7ฟา 8ฟูฟูคืออันไหนคะโฟอูฟูก็คืออันนี้นั่นเองอ่ะอันนี้เสร็จหรือยังวงกลมตามเราชื่อหรือยัง วงแล้วผ่าน ต่อมาค่ะอันนี้ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะนะคะก็คือเขามีมาให้เด็กๆเขียนนะคะเขียนเลยค่ะ รอยปะไม่ยากนะ มีทั้งหมด2หน้านี้ใช่ไหมคะส่วนหน้านี้เนี่ยก็คือให้เด็กๆเขียน ก็คือเราชื่อสั่งให้ทำแล้วใช่ไหมคะก็คือจะเขียนแบบนี้นะคะเขียนให้สวยงามนะคะ อันนี้เราชื่อก็คือเราชื่อเคยให้นักเรียนทำไมคะให้นักเรียนทำแล้วเนาะ โอเค ต่อมาค่ะ บทที่5นะคะบทที่5ขออีกแค่หน้าเดียวนะคะอีกหน้าเดียวเพราะว่าหน้านี้เราชื่อให้ทำแล้วใช่ไหมคะเราจำได้นะสำหรับใครนะคะที่ไม่ทันหรือว่าอะไรนะเด็กๆอันนี้มันเป็นแค่เขียนตามรอยปะเด็กๆสามารถเขียนนะคะก่อน พอหมดคลิปนี้แล้วเนี่ยสามารถนั่งเขียนได้นะคะในชั่วโมงนั่งเขียนได้เลยนะคะ เราชื่อขออีกหน้าหนึ่งนะคะอีกหน้าหนึ่ง อีกหน้าหนึ่งก็คือจะเป็น เดี๋ยวนะ อีกหน้าหนึ่งนะคะจะเป็นหน้านี้ใช่ไหม เดี๋ยว อันนี้บทที่4บทที่5อยู่อันนี้เด็กๆเปิดไปหน้าที่16ไม่ใช่16ก็คือตุ้ยพูด4คือพูดผิดหน้าที่18ค่ะหน้าที่18นะคะ หน้าที่18ขออีกหน้าหนึ่งนะคะ ครั้งหน้าเราจะได้ทำน้อยๆ หน้าที่18นะคะจะเป็นการโยงเส้นจับคู่รูปภาพนะคะ เด็กๆเตรียมพร้อมนะคะ ภาพแรก ภาพแรกจะเป็นรูปเด็กกำลังทำอะไรอยู่ กำลังทำอะไร ทำอะไรก็ไม่รู้แหละสักอย่างหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ รูปที่สองเป็นกระต่ายใช่ไหมคะกระต่ายรูปที่สามเป็นอะไร ปลาทำอะไรเอ่ย เป็นปลาตัวใหญ่ๆใช่ไหมคะเป็นปลาตัวใหญ่ ต่อไป รูปที่สี่เป็นรูปเด็กกำลังเตะฟุตบอลใช่ไหมคะ รูปต่อมาเป็นรูปเด็กกำลังถือไม้อะไรเนี่ยกำลังตีอะไรสักอย่าง ต่อไป รูปสุดท้ายก็เป็นรูปถืออะไรเอ่ย เดี๋ยวนะเราชื่อมองภาพไม่ออก ทูต้าตา ตี ที ทา เด็กๆอันนี้นะคะก็จะเป็นรูปในบทเรียนที่5ใช่ไหมเอ่ยบทที่5เดี๋ยวเราซื้อเปิดอันนี้ทวนให้ดีกว่า เผื่อว่าหลายคนมองภาพไม่ออกนะคะ เราซื้อจะเปิดให้แป๊บหนึ่ง บทที่5ใช่ไหมคะบทที่5บทที่5ป.1นี่ไงเราซื้อเห็นคำศัพท์แล้วเราซื้อรู้แล้ว อันนี้ก็คือจะเป็นรูปที่เรามองชัดนะคะมองชัดนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นรูปเหมือนเป็นรูปขาวดำใช่ไหมคะมองไม่ชัดว่าทำอะไรอยู่ อันนี้คือรูปที่เราเห็นกันชัดๆนะคะ ตีตีตี ที แล้วก็ทา ต้าอยู่นี่โอเค เด็กดูภาพแล้วเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมกัน เราชื่อกดผิดกดถูกอยู่อย่างนี้ ทีนี้ แบบฝึกหัดของเราเมื่อกี้นะคะเปิดมาหน้านี้เหมือนเดิมนะ เริ่มนะคะเริ่ม รูปแรกรูปแรกคำแรกนะคะทู่อันนี้มาจากคำว่าทู่จืดนะคะทู่จืดที่แปลว่าอะไร แปลว่า กระต่ายนั่นเองกระต่ายเราโยงไปหาทู่จืดกันเลยนะคะเด็กๆใช้ไม้บรรทัดโยงนะใครไม่มีใช้มือได้นะคะแต่ว่าค่อยๆโยง ต่อมา ต้านะคะคำนี้ต้าแปลว่าใหญ่นะคะก็เลยจะจับคู่กับเจ้าปลาตัวใหญ่นั่นเองโยงไปเลยค่ะ ต่อมา ตานะคะตาคำนี้แปลว่าตีนะคะแปลว่าตีก็คือโยงไปหา ไม้อันนี้ที่เขากำลังตีอยู่นะคะ